ตาแตกชมพู่ อารยาอวดมุมบ้านมุมใหม่หลังใหญ่มาก รอต้อนรับลูกสาว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของซุปตาร์ตัวแม่อย่างชมพู่ อารยาเอฮาเกต กับหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้านน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์หลังจากที่วิวาห์ใช้ชีวิตคู่ก็มีโซ่ทองคล้องใจเป็นสายฟ้าและพายุ ซึ่งอยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดูเชียวค่ะ และก็ตอนนี้แม่ชมนั้นก็กำลังมีข่าวดีตั้งครรภ์ลูกคนที่สามอยู่และล่าสุดในอินสตาแกรมของชมพู่ อารยา เธอก็ได้โพสต์ภาพมุมสระว่ายน้ำที่เพิ่งสร้างเสร็จไปเมื่อไม่นานนี้ คาดว่าน่าจะเป็นบ้านหลังใหม่ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวบ้านนั้นจะยังไม่เสร็จ เพราะมีการโพสต์อวดรูปตุ๊กตาโชว์น้องมาดี ที่วางเด่นอยู่ริมสระ ซึ่งงานนี้บรรดาแฟนคลับต่างเดากันไปว่าตุ๊กตาต้อนรับลูกสาวแน่นอน และสำหรับตุ๊กตาน้องมาดี คือเด็กสามตาหน้าบึ้ง เจ้าของผลงานผู้ที่ออกแบบคือวัชรพลแตงรื่น หรืออเล็กเฟส หลายๆคนคงจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วตามสถานที่ต่างๆ เรียกได้ว่าดูอลังการสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ